สวัสดีครับ ผมนายฐาปนพันธ์ สุรจิต นักวิชาการประมงปฏิบัติการ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเชียงใหม่ ขอนำเสนอ การศึกษาการเลี้ยงปลานิลของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการอาหารปลอดภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีกับผมนายฐาปนพันธ์ สุรจิต และนายสุพยศลาภผล เป็นผู้ดำเนินการทำงานวิจัย ปลานิลนะครับเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายโตเร็วนะครับ เป็นที่นิยมของผู้บริโภคสามารถเลี้ยงได้ทุกสภาพในท้องถิ่นต่างๆนะครับ ในปี 2555 ประเทศไทยมีผลผลิตปลานิลจากการเพาะเลี้ยงจำนวน 200,000 กว่าตันนะครับ เป็นการเลี้ยงจากบ่อไร่นา ร่องสวนในกระชังนะครับ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจำนวนฟาร์มเลี้ยงปลานิลมากที่สุด แต่เมื่อพิจารณาจากศักยภาพการผลิตพบว่าภาคกลางมี ผลผลิตมากที่สุดนะครับ เมื่อปี 2560 นะครับ มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการอาหารปลอดภัยของศูนย์วิจัยพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดแม่ฮ่องสอนจำนวน 400 กว่าราย เป็นเกษตรกรที่เลี้ยงปลานิลอย่างเดียว 37 รายที่เหลือเป็นการเลี้ยงปลานิลร่วมกับปลาชนิดอื่น แต่ผลผลิตจากการเข้าไปสำรวจพบว่าการ มีผลผลิตเฉลี่ย 187 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ซึ่งเทียบกับผลผลิตของ การเลี้ยงต่อไร่ต่อปีของประเทศ ต่ำนะครับ ซึ่งเป็นที่มาของการทำงานวิจัยในครั้งนี้นะครับ โดยวัตถุประสงค์ เพื่อทราบนะครับข้อมูลพื้นฐานทางเศรษฐกิจและสังคมของเกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิลที่เข้าร่วมโครงการอาหารปลอดภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอน 2 เพื่อทราบสภาพการเลี้ยงปลานิลผลผลิตสภาพปัญหาการเลี้ยงปลานิลนะครับ และ ความต้องการส่งเสริมการเลี้ยงปลานิลของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการอาหารปลอดภัยของจังหวัดแม่ฮ่องสอน วิธีดำเนินการนะครับวิธีการเก็บข้อมูลนะครับ คือเกษตรกรที่ เลี้ยงปลานิลนะครับที่เข้าร่วมโครงการอาหารปลอดภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับปี 2558 ถึง 2560 นะครับจำนวน 198 รายนะครับ เป็นการสุ่มตัวอย่าง แบบหลายขั้นตอนนะครับ เครื่องมือที่ใช้แล้วก็เป็นแบบสัมภาษณ์แบบปลายปิดนะครับระยะเวลาก็ตั้งแต่เดือนตุลา 2561 ถึงพฤษภาคม 2563 นะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลก็ใช้วิเคราะห์ข้อมูลแบบโปรแกรมทางสถิติทั่วไปนะครับ วิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานเศรษฐกิจสังคมการเลี้ยงปลา ผลผลิตการปัญหาการเลี้ยงความต้องการความรู้ในการเลี้ยงนะครับความต้องการความรู้ในการส่งเสริม ความรู้ต้องการ ด้านการสนับสนุนการผลิตนะครับ สภาพปัญหาการเลี้ยงปลานิลนะครับ จะเป็นการ สถิติเชิงพรรณนาครับ ผลการศึกษานะครับพบว่าเป็นเพศชายโดยส่วนใหญ่ครับอยู่ที่ 16 12% ต่อ 37% นะครับ อายุตั้งแต่ 25-73 นะครับอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 52.57 ปีนะครับ การศึกษาโดยส่วนใหญ่จบประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ ใช้แรงงานในครอบครัว 100% นะครับ ปลานิลนะครับต่อไร่นะครับทั้งปลานิลที่หนาแน่นมากนะครับที่ 6,000 ถึง 9,000 ตัวต่อไร่ เม็ดนะครับ การให้อาหาร 3 แบบนะครับ อาหารเม็ดบวกอาหารสมทบนะครับ อาหารสมทบแล้วก็อาหารเม็ดอย่างเดียวนะครับ อยู่ที่ 72% นะครับ 22% และ 1% นะครับโดยให้อาหารเฉลี่ยก็ วันละครั้งถึง 2 ครั้งนะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับ โดย ผลผลิตก็จะเก็บใช้การหว่านแหการใช้ลายไซใช้ลอบนะครับ เป็นการเก็บแล้วก็เอาเก็บมาบริโภคนะครับ เหลือก็ขายในท้องถิ่นนะครับ สรุปและวิจารณ์นะครับ กลุ่มเกษตรกรส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักนะครับ โดยจะเป็นผู้สูงอายุ ซะมากนะครับ อาจจะส่งผลให้เกษตรกรไม่ค่อยสนใจการเลี้ยงปลานิลอย่างจริงจังนะครับ ส่วนใหญ่เป็นบ่อน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตรกรรมนะครับปลานิลจึงเป็นผลพลอยได้เท่านั้นนะครับ เกษตรกรก็พบปัญหาในส่วนใหญ่ก็อาหารและต้นทุนสูงครับ การขาดการจัดการฟาร์มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการก็ ยังมีความต้องการให้ เจ้าหน้าที่เข้าไปส่งเสริมแบบรายบุคคลนะครับ การเยี่ยมบ่อนะครับ การส่งเสริมผ่านผู้นำหมู่บ้านนะครับ มากกว่าส่งเสริมแบบกลุ่มนะครับ ก็อยากให้พาไปศึกษาดูงานจากที่เกษตรกรต่างๆที่ เสนอแนะนะครับ วิธีการเลี้ยงของกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นการเลี้ยงแบบยังชีพโดยส่วนใหญ่นะครับ เป็นอาชีพเสริมนะครับ การเอาใจใส่อาจจะมีน้อยนะครับ แต่ก็ยังมีความต้องการที่อยากได้ ขายผลผลิตให้ได้เยอะๆนะครับ แต่ไม่อยากลงทุนเยอะนะฮะ เราก็ควรจะ ให้ความรู้นะครับ ในการส่งเสริมเพื่อให้เขาเลี้ยงได้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับ เน้นการลดต้นทุนนะครับ มีการสร้างอาหารจากธรรมชาติให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็วิธีการแปรรูปผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำจากปลานิลนะครับ ให้มีราคามากขึ้นนะครับ โดยให้สอดคล้องกับวิถีเดิมของเกษตรกรนะครับ และ ควรจะสร้างเกษตรกรตัวอย่างในพื้นที่นะครับ เพื่อได้เป็นแหล่งเรียนรู้เผยแพร่ และเป็นการที่เกษตรกรรายอื่นจะเอาเป็นแบบอย่างในอนาคตต่อไปครับ ก็ผมนายฐาปนพันธ์ สุรจิตก็ขอจบการนำเสนอผลงานวิจัย เรื่องนี้ครั้งนี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ